กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับบทความดีๆของท่านวีระหลงสมบุญกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งบทความนี้นะครับจะเกี่ยวกับอะไรลองมาฟังชื่อเรื่องกันก่อนนะครับใบไม้ดอกไม้ผลไม้รากไม้คือยา โดยมีเนื้อหาใจความดังนี้นะครับ พระพุทธเจ้าให้หมอชีวกไปหาต้นไม้และพืชที่ไม่ได้เป็นยา หมอหายไปหานาน แล้วจึงกลับมาทูลว่าไม่มีเลย ยาหม้อรักษาคนไทยมาช้านาน คนไทยมีพืชหลากหลายใช้กินเป็นยา อาหารเราคือยาแก้โรครักษาโรค ปกติพูดถึงพืชรักษาโรคต่างๆกันติดปากพริกหอมกระเทียม กะเพราดอกแคชะอมส้มมะนาวและอื่นๆคือยารักษาโรคทั้งนั้น จะพูดว่าป้องกันหรือรักษาก็ได้ไม่ผิดโฆษณาเกินจริงไม่ผิดพรบคอมเพราะพืชเหล่านี้มีสรรพคุณในตัวเอง น้ำเปล่าก็รักษาได้หลายโรค บริษัทยาปรุงยาโดยใช้ส่วนผสมหลายอย่าง จึงเป็นสิทธิบัตรยาของเขาที่ต้องรับผิดชอบถ้าโฆษณาเกินจริงอัจฉริยะจำไว้นะเอาไปฟ้องได้ แต่ฟ้องใบไม้ไม่ได้ ชามาดิพีชคือพืชที่ใช้ใบไม้มาชงน้ำดื่ม จะโฆษณาแก้โรคอะไรก็ได้ ตามความรู้สึกที่เกิดผลดีต่อคนดื่ม เหมือนน้ำดื่มถ้าดื่มน้อยคอแห้งท้องผูกโรคไตมะเร็งและอื่นๆ จำไว้นายอัจฉะการดื่มน้ำมากดีต่อร่างกาย พ่อหลวงร.9ทรงให้ชาวป่าชาวเขาปลูกชาแก้จน แม่ฟ้าหลวงตอนนี้ราว 40,000 กว่าไร่ ส่งออกได้มากทำให้ต่างชาติมองค้อนที่มาแย่งตลาด จึงพยายามทุกทางที่จะสกัดใบไม้นี้ให้อับเฉา ผมชี้แนะวิธีการต่อสู้ในศาลไว้ให้ หวังว่าจะมีประโยชน์ซึ่งไม่มีใครเคยนำวิธีนี้มาสู้ศาลท่านคงงงรีบยกฟ้องให้เลยล่ะ แต่ว่าตำรวจอ่านโพสต์นี้อ่านไม่ส่งฟ้อง ใบไม้ใบชาได้ขึ้นศาลดังไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ขอบใจอัจฉะหกล้มวัดพื้นวัดนะ สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านวีระหลงสมบูรณ์มากนะครับสำหรับบทความนี้ และหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ